อาจารย์คิดว่าในภายภาคหน้าเนี่ยครับอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีนะครับ
อืม
คิดว่าอนาคตเนี่ยนะครับผมบทบาทของนักการตลาดนะครับกับ เอ ไอ จะพัฒนาไปทิศทางไหนครับ
ห้าสิบปีเนี่ยผมผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะสังเกตว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ผมเด็กหรือตอนที่พวกเราเด็กกันมาเนี่ย
ครับ
จากตอนที่เราเด็กจนถึงตอนนี้เราจะเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไวๆมากเลยอะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับเห็นด้วย
มันมีคำหนึ่งมันก็คือเรื่องของช่วงเวลาที่เทคโนโลยีมัน change มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยกว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนเนี่ยใช้เวลาถึงบางถ้าถ้ายุคย้อนกลับไปยี่สิบปีกว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ตอนเนี้ยไอ้แกลบในการเปลี่ยนของเทคโนโลยีมันสั้นลงไปเรื่อยๆเราเปลี่ยนในยุคจากที่เรามีเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตจนวันปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้พูดเรื่องอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราพูดเรื่องเอ
อืม อืม ครับ
ไอ เรื่องอะไรเงี้ยซึ่งด้วยความที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆช่องว่าง gap เนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆ
ครับ
ผมว่า ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะมาก
ครับ
เยอะมากๆนะครับซึ่งนักการตลาดเองก็ต้องตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้ทันผมมองว่าอนาคตก็คงเป็นเรื่องของหนึ่งการใช้ เอ ไอ มาทำสื่อต่างๆอย่างที่เราพูดกันไปอนาคตอาจจะมีเราเดินเข้าไปในโรงหนังอาจจะมีหนังสองประเภทหนังที่ทำจาก เอ ไอ กับหนังที่แสดงโดยมนุษย์จริง
อื
ราคาตั๋วสองหนังนี้อาจจะราคาไม่เท่ากัน
ม โอเคครับ
หนังที่ทำจาก เอ ไอ จะถูกกว่าหนังที่แสดงโดยมนุษย์จริง
อือๆๆ
จะแพงกว่าเพราะเราใช้มนุษย์จริงๆแล้วมีค่าจ้างจริงๆอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นอนาคตได้
ครับ
สองเทคโนโลยี วี อาร์
อืม
หรือ เอ อาร์ นะครับ เอ่อ Virtual Reality กับ Augmented Reality ก็คงมีมามีบทบาทมากขึ้นนะครับ Metaverse ที่เคยหายไปผมมองว่าวันหนึ่งเนี่ยพอมีอุปกรณ์พอมี Infrastructure ที่พร้อมกว่านี้สิ่งเหล่านั้นก็น่าจะกลับมาแล้วก็นักการตลาดเองก็น่าจะต้องปรับตัวให้ทันเหมือนกันแล้วก็อีกมุมนึงผมมองว่าเรื่องโมเดลธุรกิจหรือโมเดลการขายก็คงเปลี่ยนไปเรื่องของราคาอาจจะไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทหก เก้า หก หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทละ
ครับ
อาจจะเป็นราคาที่เป็นลักษณะของ subscription มากขึ้นการเช่าซื้อมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งโมเดลธุรกิจอื่นๆคงมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะภายใน
อืม ครับผม
ห้าถึงสิบ ปีเพราะฉะนั้นก็
อือ ๆ ๆ
สิ่งที่จะแนะนำก็คือนักการตลาดก็ควรจะต้องติดตามเทรนด์ตลอดเวลาแล้วก็พยายามปรับให้ให้ธุรกิจเราตามทัน
ครับผม อื
ในเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลา
ม โอ้โฮน่าสนใจมาก
ครับ
ๆ เลยครับ